อ่าฮะเขาบอกให้เราหมุนจอใช่ไหมงั้นเราก็ลองหมุนจอ โอเค เริ่มเกม เฮ้ยจื๊บ Google นำเสนอ interland โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้ผมก็จะมาเล่น interland ซึ่งเป็นเกมจาก Google ซึ่งเกมนี้เกี่ยวกับ Cyber Bully ซึ่งถ้าเกิดทุกคนเรียนวิชา ไอวิทยาการคำนวณคุณจะรู้เลยว่า Cyber Bully คืออะไร ซึ่งอีกอย่างหนึ่งช่องผมไม่ใช่แนวความรู้แต่จะบอกคร่าวๆ Cyber Bully นี่ก็คือ การโพสแบบประจาน ซึ่งไม่รู้ว่าจะโพสแค่ไปโพสก็ไปบูลลี่กัน ก็แค่นั้นนะใครดูต่อก็ไปหาดูทำตาม YouTube ก็กัน ซึ่งมีด่านนะทั้งหมด4ด่านนะฮะ โอเคผมจะเลือกด่านที่ง่ายที่สุดก็คือเอาเป็น ด่านนี้ก็กัน ซึ่งครูผมเคยให้ลองเล่นเกมนี้อยู่ ซึ่งสนุกดี แต่ผมจะเล่นไม่จบ ซึ่งวันนี้ผมจะมาอัดคลิปให้ทุกคนรู้กันว่าผมจะเล่นจบหรือไม่ นะฮะ cutscene อาณาจักรแห่งความเมตตา บู
บรรยากาศทุกรูปแบบนั้นติดต่อกันได้ไม่ว่าจะร้ายหรือดี
โอเค
ในมุมเมืองที่สว่างจ้าที่สุด เหล่าตัวสร้างปัญหากำลังแพร่กระจายพลังด้านลบไปในทุกหนทุกแห่ง
โอ้ย มือถือตก อ่าฮะ โอ้
ขัดขวางเหล่าตัวสร้างปัญหาเพื่อหยุดยั้งความพยายามครอบครองเมือง และแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้นักท่องโลกอินเทอร์เน็ตคนอื่นๆเพื่อคืนความสงบสุขให้แก่ดินแดนแห่งนี้
โอเค อ่าฮะ
มุ่งไปสู่ยอดของอาณาจักรด้วยการปล่อยพลังบวก เพื่อกำจัดความชั่วร้ายให้หมดไป
โอเควิธีเล่น ไม่ใช่ง่ายอะไรสักขนาดนี้ โอเคอย่างแรกเก็บหัวใจ
ส่งความอ่อนโยนให้นักท่องโลกอินเทอร์เน็ตผู้ต้องการความรัก
โอเคส่งเรียบร้อย ได้มา10แต้ม โอเคแล้วก็กระโดดขึ้น แล้วก็เก็บ เอานี่ไปเอานี่ไป อย่างต่อไป กระโดด กระโดด เอานี่ไป ขึ้นตรงนี้แล้วเราก็มาถึงตรงนี้ และเอานี่ โอเคทางตัวนี้ก็จะให้เราขึ้นใช่ไหมโอเค กระโดดตึ๊บ แล้วเราก็ปีนบันได อ่าฮะแล้วเราก็ให้อันนี้ โอเคหลังจากนั้นเราก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เอาหัวใจไปให้กับเขา
กระโดดไปบนปุ่มเพื่อขัดขวางตัวสร้างปัญหา
โอเค
และปกป้องนักท่องโลกอินเทอร์เน็ตคนอื่นๆ จากเรื่องไม่ดี
โอเค เอาเว้ยไปไหน เอ้ยมานี่ ปิด มันไม่ยุติธรรมเลย ไม่ยุติธรรมบ้าฮะอะไรของมึงเนี่ย โอเค อย่างต่อไปกระโดดขึ้นตรงนี้ แล้วก็ให้ แล้วก็กระโดดตรงนี้ แล้วก็ ไปเอาของ ให้หัวใจตรงนี้ อ่าฮะ แต่เหมือนเขา ไปดูมามันจะมีไอ้ลำโพงให้เราใช่ไหมนี่ เดี๋ยวหาก่อนเผื่อมี ให้เราเอาไปใช้ เหมือนจะหมดแล้วแฮะ เอ้ยเดี๋ยวอย่ามาผิดทาง กระโดดกึบกึบ กึบ เอ้ยมันทำหาอะไรเนี่ย โอเค เราก็ขึ้นมาตรงนี้ ช่วยอีก7คน มานี่มานี่มานี่ เฮ้ย ปิด
คว้าโทรโข่งมาใช้รายงานพฤติกรรมที่ไม่น่ารักของเหล่าตัวสร้างปัญหา
ฮะใช้แรงงาน อ๋อ รายงานพูดผิด อ่านผิดทุกทีตกภาษาไทย อ่าฮะ เอ้ย มานี่ หายตัว เอานี่ไป หายตัว โดนดูด โดนดูดเลยมนุษย์ต่างดาว โอเค เอาหัวใจให้ ปิด อ้าว ได้นะมึงเนี่ย เจอกูแน่คนอีสาน เอาให้โดนด้วย เดี๋ยวตัวเราล่วงไปไหนเนี่ย เอาไป เอาไปคนละอัน โอเค ทางนี้เราก็จะเปิดใช่ไหม ไม่ขึ้นดิ แล้วจากนั้นเราก็มาเอาโทรโข่ง ไม่ใช่หรอก จากกาตัวนี้หัวเราะอะไรกันนักกันหนาเนี่ย จึ๊บ เอาไป ต่อไปไปทางไหนต่อเนี่ย จึ๊บ อ๋อ ปิดได้ โอเค รู้วิธีเล่นแล้ว เล่นไม่ เล่นเกือบจบด่านแต่หมดเวลา คลาสก่อน โอ้ โอเค ด่านนี้เหมือนจะจบได้ไม่ยากเท่าไหร่แฮะ เอาไป จิ๊บอุ้ยเกือบตก ต่อไปนี่ใช่ไหมอุโมงค์ถ้ำ เอานี่ไป แล้วก็ส่งหัวใจ มึง เอาไม่ใช่ โอ้แต้มลด ผิดอัน ต้องเป็นอันนี้ ลงมาเอานี่ไป แล้วทีนี้มันก็หาย เราก็ให้หัวใจพวกนี้ไป โอ้ข้างบนมีเพียบเลยจะเอาไงดีเนี่ยไปจัดการก่อนเลยอันดับแรก ถอยก่อน เอาไม่ถึงโดนด้วย เดี๋ยวต่อไปเอาหัวใจเอาอะไรไปให้ก่อน ต่อไปเราก็ไปเอาโทรโข่ง แล้วเราก็กระโดด ขึ้น ไม่ถึง พ่อหนุ่มเดี๋ยวมาเด้อขอมาจากการส่วนตรงนี้ก่อน แล้วประเด็นคือกูไปผิดทาง นี่ มานี่ เอาผิดทางโอ้ย เอาไป ต่อไปก็ให้ จบไม่นานฮะ10 นาทีก็จบแล้ว โอ้เราขึ้นไปพอดีเลย แต่เดี๋ยวเหมือนจะมีนี่ฮะสองคนนี้ เอาเฮ้ยกดผิด เดี๋ยวเราไปทางไหนเนี่ยเอาปล่อย เอ๊ะหมวขึ้นไม่เอามันทางขึ้นดีกว่า เฮ้ยกดอะไรเนี่ย โดด โดด เราต้องขึ้นไปบนข้างบนโอ้ โอ้ กระโดด ซึ่งผมจะไม่เล่นเป็นด่านๆไปเรื่อยหรอกหรือมานาน ผมจะแบ่งเป็นประมาณ EP ไป อย่าง EP นี้เป็น EP แรก แต่ก่อนอื่นเพิ่งตายก่อน หายตัว แต่ต่อไปเอานี่ไป แล้วเราก็จบด่านนี้ โอเค แล้วทีนี้มันพาเราไปไหน อ้อสองคนสุดท้าย
สร้างผลกระทบจากจุดเล็กๆ ฉันทำให้โลกอินเทอร์เน็ตเป็นสถานที่ที่ดีขึ้นได้ด้วยการแชร์แต่สิ่งดีๆ
โอ้ อะไรวะเนี่ย การวิดีโอ
นั่นไม่ใช่คำตอบอ่อนโยนแบบที่เราต้องการ ลองอีกครั้งนะ
วิดีโอนี่ ถูกด้วย ฮะ ว้าวที่สุดเลย เอานี่ไป เอานี่ไป ว้าวแล้วเราก็จบด่าสักทีโว้ย เรีเอาขึ้นมาตาย
ฉันไม่จำเป็นต้องคุยกับคนที่นิสัยไม่น่ารัก หรือทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจ
บล็อกเลยดิ
ถ้ามีคนมากลั่นแกล้งฉันหรือผู้อื่น ฉันอาจใช้การตั้งค่าเพื่อ
เพื่อบล็อกเลย บ๊ายบาย ให้ตัว ง้อมึง
ฉันต่อสู้กับพวกที่ชอบสร้างปัญหาได้โดย เมื่อฉันใช้เสียงของฉันเพื่อทำสิ่งดีๆ ก็ถือว่าฉันเป็นนักท่องอินเทอร์เน็ตผู้กล้าหาญ
การรายงานเท่านั้น แล้วเราก็ผ่านด้วย หายตัว บ๊ายบาย มาดูอะไรขอบคุณมากเลยแบมือกันไปละกูบ๊ายบายบ๊าย โอเค โอ้ นี่เหรอบอสใหญ่ด่านนี้เนี่ย อ๋อ เราต้องจัดการทั้งหมดนี่ เอาไปคนสุดท้าย คนนี้ แล้วก็ ตัวหด กลายเป็น ใครเนี่ย ฮะ เกิน 100 ด่าน คัตซีน โอ้ นี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย ไหนก็ลองจับหน่อยดิ เดี๋ยวเราก็ชัยชนะสักที โอเค มีสำรวจถัดไป อ๋อ ด่านที่แล้วเราก็เล่นจบไปแล้ว ด่านแห่งความเมตตา เฮ้ย อาณาจักรแห่งความเมตตา โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย